W-King แบรนด์ลำโพงชื่อดังที่เคยสร้างตำนานไว้กับรุ่น T8 และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย วันนี้เขาจะกลับมาทวงบัลลังก์ลำโพงบลูทูธอันดับหนึ่งอีกครั้ง สวัสดีครับ หลังจากที่รายการเสียงจากยานแม่ของเราได้ปล่อยรีวิว W-King T8 II ออกไป ก็ได้รับเสียงตอบรับกลับมาอย่างล้นหลามเลยนะครับ หลายคนชอบการอัปเกรดทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน หน้าตา แล้วก็เสียงที่พัฒนาขึ้น แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่สงสัยแล้วก็ตั้งคำถามเข้ามาว่าทำไม character เสียงมันถึงต่างจากรุ่นแรก อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เบสยังหนักแน่นอยู่ ทั้งๆที่ภาพรวมเสียงมันเคลียร์ขึ้นขนาดนี้ ซึ่งในคลิปรีวิว W-King T8 II เราอาจจะยังลงไม่ลึกถึงแก่นของมันจริงๆ ดังนั้นวันนี้ครับ เราจะมาทำการเจาะลึกกันแบบถึงพริกถึงขิง เราจะทำในสิ่งที่หลายคนอยากเห็น นั่นก็คือการแกะมันออกมาดูครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันให้เห็นจะๆเลยว่าอะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตะแกรงของ W-King T8 II รุ่นนี้ W-King T8 II ราคา 3,390 บาท เดี๋ยวเราจะเทียบกับตัว T8 ด้วยนะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปแกะกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปแรก หรืออยากทบทวนข้อมูลพื้นฐานทั้งประวัติของ W-King การใช้งานพื้นฐาน การเชื่อมต่อต่างๆ รวมถึงการเปรียบเทียบกับรุ่นแรกอย่างรุ่น T8 เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูแบบเต็มๆได้ในรายการเสียงจากยานแม่ ในตอนของ W-King T8 II ของเราได้เลยนะครับ ในนั้นเนี่ยข้อมูลครบถ้วนแน่นอน วันนี้เราจะข้ามส่วนนั้นไป เพื่อใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเจาะลึกในสิ่งที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นครับ เอาล่ะ มาเริ่มภารกิจของเราดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูunbox และดีไซน์กันดีกว่านะครับสำหรับรุ่น T8 II จะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ มีลายสีดำ ลาย Music แล้วก็ลาย Street Art ในคลิปนี้เนี่ยผมขอเลือกลาย Street Art มาแกะกล่องให้ชมกันนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับการแพ็คที่แน่นหนามากเลย ใช้กระดาษกันกระแทกขึ้นรูปป้องกันตัวลำโพงมาอย่างดีเลย ในส่วนของอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็ให้มาครบถ้วนตามการใช้งานครับ มีทั้งคู่มือ สายชาร์จแบบถักให้มาเป็น USB C to C รองรับ Fast Charge 30 วัตต์ และสาย aux 3.5 มิลลิเมตรแบบถักสำหรับการเชื่อมต่อแบบอนาล็อกมาด้วยนะครับ ตัวลำโพงมาด้วยลวดลาย Street Art ที่สวยงามมากครับ ผิวสัมผัสด้านหน้าเนี่ยจะเป็นผ้าที่ขึงมากับตะแกรงแน่นดีครับ มีไฟ LED แสดงสถานะอยู่ด้านหน้ากับโลโก้ด้านหน้าที่เด่นชัดเจน สิ่งแรกที่รู้สึกก็คือขนาดมันไม่ใหญ่มาก และน้ำหนักความแน่นของวัสดุมันให้ความรู้สึกที่ทนทานนะครับ ไม่ก๊องแก๊งนะ มาพร้อมกับหูหิ้วที่ปั๊มจมข้อความ W King เป็น texture แบบหนังดูหรูเลยครับ สามารถพกไปไหนมาไหนสะดวก ใครมีที่แขวนก็สามารถเอาไปแขวนได้นะครับ ตัวปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่ม Control ดูใช้งานง่าย ด้านหลังจะมีท่อ bass reflex ช่วยให้เบสของเขาเนี่ยเสียงหนาใหญ่ขึ้น ถัดมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง พอร์ต USB A USB C aux 3.5 มิลลิเมตร แล้วก็รูเล็กๆ ที่มีตัวหนังสือ RST เนี่ยจะเป็นรูรีเซ็ตของเขานะครับ ใช้งานโดยการใช้เข็มจิ้มซิมจิ้มเข้าไป หรือว่าถ้าไม่อยากใช้เข็มจิ้มซิม ก็สามารถกดปุ่มสัญลักษณ์รูปบลูทูธที่มีไว้เพื่อตัดการเชื่อมต่อหรือว่ารีเซ็ตสัญญาณได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูงานประกอบข้างในของเขากันดีกว่า ซึ่งบนโต๊ะของผมเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ด้านซ้ายมือก็คือ W-King T8 รุ่นแรกในตำนาน และด้านขวามือก็คือ W-King T8 2 เรามาเริ่มกันที่ T8 ตัวแรกก่อนนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านในของเขาเนี่ยจะมีชุด driver ประกอบด้วย tweeter 2 ตัวด้านบน และซับวูเฟอร์อีก 2 ตัวด้านล่าง ตัวกรวยซับวูเฟอร์ของเขาเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ นี่แหละครับ มันคือที่มาของเสียงเบสที่หนักแน่นและสะใจแบบที่ทุกคนรู้จักกันดี เอาละครับ เก็บภาพนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ จะเห็นว่าด้านหลังกรวยเนี่ยจะมีคอยล์แม่เหล็กหลังลำโพง หรือที่เรียกว่า voice coil และแม่เหล็ก เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างมากครับ เปรียบเสมือนหัวใจของลำโพงที่ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไฟฟ้าให้กลายเป็นคลื่นเสียงที่เราได้ยินนั่นเองครับ ซึ่งส่วนประกอบหลักๆ บริเวณด้านหลังของลำโพงที่เราเห็น จะมีอยู่ 2 ส่วนนี้ที่ทำงานร่วมกันนั่นก็คือ 1 ครับ voice coil จะมีลักษณะเป็นขดลวดทองแดง หรืออลูมิเนียมเส้นเล็กๆ ที่พันอยู่รอบแกนทรงกระบอก ซึ่งมักทำจากวัสดุที่ทนความร้อนได้ดี voice coil เนี่ยจะถูกยึดติดอยู่กับกรวยของลำโพงครับ 2. แม่เหล็กถาวร เป็นแม่เหล็กทรงกลมหรือว่าวงแหวนมีขนาดใหญ่ มีแรงดึงดูดสูง สร้างสนามแม่เหล็กที่คงที่ และเข้มข้นขึ้นมาในบริเวณช่องว่างที่ voice coil สามารถเคลื่อนที่เข้าออกได้ และหลักการทำงานของทั้งสองส่วนนี้ อาศัยหลักการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าครับ 1. รับสัญญาณไฟฟ้า เมื่อเราเปิดเพลง Amplifier จะส่งสัญญาณไฟฟ้าที่แทนคลื่นเสียงในแต่ละความถี่มาที่ voice coil 2. สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดของ voice coil จะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นชั่วคราวรอบๆตัวมันเอง 3. ผลักและดูด สนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กถาวรที่รออยู่แล้ว เกิดเป็นแรงผลักและดูดสลับกันไปมาตามจังหวะของไฟฟ้าที่เข้ามา 4. ขยับกรวยลำโพง เนื่องจาก voice coil ติดอยู่กับกรวยลำโพง แรงผลักและดูดเนี่ยจึงทำให้ voice coil และกรวยลำโพงขยับเดินหน้าถอยหลังอย่างรวดเร็ว 5. กำเนิดเสียง การขยับของกรวยลำโพงจะไปดันมวลอากาศที่อยู่ด้านหน้าทำให้เกิดเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่และระดับความดังตรงตามสัญญาณไฟฟ้าต้นฉบับเดินทางมาถึงหูของเรา พูดง่ายๆก็คือตัว voice coil เนี่ยทำหน้าที่เป็นมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนตัวกรวยลำโพงให้สั่น โดยมีตัวแม่เหล็กถาวรเนี่ยเป็นตัวสร้างสนามพลังงาน ให้ตัวมอเตอร์ทำงานได้นั่นเองนะครับ อีกทั้งคุณภาพและขนาดของ voice coil และแม่เหล็กส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพเสียงในหลาย ๆ ด้าน เช่น ความไวของลำโพง การตอบสนองต่อเสียงเบส การจัดการกำลังขับ ความชัดเจนของเสียง มาดูกันต่อครับว่าข้างในของ T8 II จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยครับ เพื่อนๆดูนี่สิครับ แม้ว่าโครงสร้างการวาง driver จะยังเป็น tweeter 2 ตัว และซับวูเฟอร์2ตัวเหมือนเดิม แต่จำได้ไหมครับที่ผมบอกให้เก็บภาพไว้ในใจก่อน จะเห็นได้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ T8 2 กรวยลำโพงของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า T8 อย่างชัดเจนเลยครับ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยกรวยที่เล็กลง การสร้างเบสที่หนักและลึกควรจะทำได้ยากขึ้น แต่มันกลับสวนทางกับสิ่งที่เราได้ยินในรีวิวเสียงจากยานแม่ ที่เบสของ T8 2 ยังคงหนักแน่นทรงพลังเหมือนเดิม คำถามคือ W-King ทำได้ยังไง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่งผลต่อเสียงโดยรวมยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับกรวยลำโพงกันก่อน มันคืออะไร พูดง่ายๆ มันก็คือส่วนที่ขยับเข้าออกเพื่อผลักอากาศให้เกิดเป็นคลื่นเสียงที่เราได้ยินนั่นเอง ทีนี้เนี่ยขนาดของมันสำคัญยังไง กรวยขนาดใหญ่แบบ T8 รุ่นแรก ข้อดีของมันก็เหมือนมือขนาดใหญ่ที่กวักน้ำนะครับ มีพื้นผิวที่เยอะทำให้สามารถผลักมวลอากาศได้ในปริมาณมหาศาลในการขยับแค่ครั้งเดียว นี่คือเหตุผลที่มันสร้างเสียงเบสที่ทุ้มลึก ทรงพลัง และมีแรงปะทะที่รู้สึกได้ทางกายภาพครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่นั่นก็คือ ด้วยความที่มันใหญ่และมีมวลเยอะ มันจึงเคลื่อนตัวได้ช้าครับ มันไม่สามารถขยับเข้าออกได้เร็วพอที่จะสร้างเสียงแหลมที่มีความถี่สูงๆได้อย่างแม่นยำ นี่คือเหตุผลที่ T8 รุ่นแรกเนี่ยถึงได้เบสหนักสะใจ แต่เสียงกลางและเสียงแหลมอาจจะไม่ได้คมชัดใสสักเท่าไหร่นัก กรวยขนาดเล็กแบบ T8 2 ข้อดีของมันนะครับก็เหมือนนักมวยรุ่นฟลายเวทนะครับปราดเปรียว ว่องไว มวลน้อยทำให้มันขยับตัวได้เร็วและแม่นยำมาก เหมาะกับการสร้างเสียงย่านกลางและแหลมที่มีรายละเอียดสูง คมชัด เก็บตัวได้เร็วกว่า แต่ข้อเสียคือแน่นอนว่ามันผลักมวลอากาศได้น้อยกว่า การจะสร้างเสียงเบสที่ลึกและดังเท่ากรวยใหญ่เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก กลับมาที่คำถามของเราครับ และตัว W-King T8 2 ที่ใช้กรวยเล็กลงเนี่ยทำไมเบสมันยังดีอยู่ เคล็ดลับของมันเนี่ยอยู่ที่การทำงานร่วมกันของ 3 ปัจจัยครับ 1. ท่อเบส Reflex ด้านหลังตัวนี้ยังคงมีอยู่ และทำหน้าที่ของมันได้อย่างยอดเยี่ยม มันช่วยนำคลื่นเสียงจากทางด้านหลังกรวยเนี่ยมาเสริมพลังให้กับเสียงเบสที่ออกมาด้านหน้าทำให้เสียงเบสมีมิติและลึกขึ้น และตัวท่อลมบอกได้เลยว่าขับลมออกมาได้แรงมาก แรงยังไงเดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ 2. กำลังขับที่เพิ่มขึ้นเป็น 40 วัตต์ กำลังขับที่เพิ่มขึ้นไม่ได้แค่ทำให้มันดังขึ้นนะครับ แต่หมายถึงพละกำลังในการควบคุมกรวยลำโพงที่ดีขึ้น มันสามารถสั่งให้กรวยที่เล็กลง ขยับได้แรงและแม่นยำ ชดเชยข้อจำกัดเรื่องขนาดได้เป็นอย่างดี 3. การจูนเสียงด้วยชิป DSP ที่ทันสมัยกว่า นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ W-King ได้ปรับจูนเสียงใหม่ทั้งหมด โดย boost ย่านกลางและแหลมให้มีความคมชัด เปิดกว้างมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่ารายละเอียดเสียงมันดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในขณะเดียวกันก็ยังคงจูนย่านเบสให้หนักแน่นอยู่ การที่บางคนรู้สึกว่าเบสมันน้อยลง จริง ๆ แล้วไม่ใช่ครับ แต่เป็นเพราะย่านอื่นมันถูกดันขึ้นมาให้สมดุลกันมากขึ้นมากกว่า นี่แหละครับคือการ re-engineering ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดา มันคือการเปลี่ยนแนวทางเพื่อให้ได้เสียงที่สมดุลและทันสมัยมากขึ้นครับ ส่วนตัวคอยล์แม่เหล็กในรุ่น T8 2 และ T8 ก็จะมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ พอเราได้เห็นไส้ในแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นเลยนะครับ การที่ T8 2 ให้เสียงที่คมชัด เวทีกว้าง และรายละเอียดเสียงดีกว่ารุ่นแรกเนี่ย ก็มาจากกรวยซับวูเฟอร์ที่มีขนาดเล็กลง แต่ว่าตอบสนองต่อย่านความถี่กลางและแหลมได้ดีกว่านี่เอง ตัวกำลังขับของเขาเนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาจาก 30 วัตต์เป็น 40 วัตต์ Bluetooth อัปเกรดจาก 4.2 เป็น 5.4 codec จากเดิมที่รองรับแค่ SBC ตอนนี้ก็จะรองรับทั้ง SBC และ AAC เรียบร้อย ตัว Subwoofer และ Tweeter เนี่ยยังมีขนาดเท่าเดิม จะแตกต่างกันแค่กรวยลำโพงที่พูดไปก่อนหน้านี้ แบตเตอรี่เนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดความจุขึ้นมาจาก 6,000 มิลลิแอมป์กลายเป็น 7,650 มิลลิแอมป์และระยะการใช้งานก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยครับ จากเดิม 9 ชั่วโมงที่ระดับเสียง 70%และ 14 ชั่วโมงที่ระดับเสียง 50%ตอนนี้ก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น 17 ชั่วโมงที่ระดับเสียง 70% 20 ชั่วโมงที่ระดับเสียง 30%ที่ระยะการใช้งานมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแบตเตอรี่ที่ถูกอัปเกรดขึ้น แล้วก็เวอร์ชันของ Bluetooth ที่อัปเกรดขึ้นทำให้กินพลังงานได้น้อยลงนะครับ ตัวน้ำหนักของลำโพงเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากตัวแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม 2.46 กิโล ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ เป็น 2.49 กิโล ส่วนในเรื่องของการกันน้ำนะครับ ก็พยายามอย่าเอาไปโดนน้ำนะครับ เพราะว่าด้านหลังของเครื่องเนี่ยมีท่อ bass reflex อยู่ และตัวฟีเจอร์ที่แตกต่างกันนะครับ ตัว T8 2 เนี่ยสามารถชาร์จเร็วได้แล้วนะครับ สูงสุด 30 วัตต์ ผ่านตัวหัวชาร์จ Type C ของเขานะครับ และตัว T8 2 เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อเป็นสเตอริโอได้แล้วนะครับ ในตัว T8 ตัวแรกเนี่ยจะเชื่อมไม่ได้นะ และสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเสียงเบสของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็คือ bass reflex แบบท่อลมอยู่ด้านหลังทำให้ได้เสียงที่หนาใหญ่กว่าแบบ Passive Radiator โดยท่อด้านหลังเนี่ยจะมีเสียงเบสออกมา แล้วก็มีลมออกมาที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะ เวลาใช้งานก็ควรวางให้ห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อเสียงเบสที่ชัดเจนนะ เวลาที่เราเอาวางใกล้กำแพงเนี่ยเสียงเบสมันอาจจะอื้ออึงเกินไป และแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันเด็ดอย่างการเชื่อมต่อสเตอริโอที่รุ่น T8 รุ่นแรกไม่มีเนี่ย พอมาอยู่ใน T8 2 ที่มีพื้นฐานเสียงกลางและเสียงแหลมดีอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งทำให้มีมิติเสียงที่โอบล้อม และก็น่าฟังขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบละเอียดเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูที่รายการเสียงจากยานแม่ได้เลยนะครับ หากใครเชื่อมต่อไม่ได้ลองรีเซ็ตวิธีตามนี้นะครับ วิธีการรีเซ็ตลำโพงนะครับ 1. ลบชื่อลำโพงออกจากรายชื่อบลูทูธในมือถือ 2. ใช้วัตถุเล็กๆ อย่างเข็มจิ้มซิม หรือว่าไม้จิ้มฟันเล็กๆเนี่ยกดเข้าไปในรู RST ที่แปลว่า Reset ด้านหลังเครื่อง แล้วรอสักครู่นะครับ จะเป็นการรีเซ็ตเพื่อกลับค่าโรงงาน เมื่อรีเซ็ตเสร็จเนี่ยตัวลำโพงจะดับลง 3. หรือถ้าไม่มีวัตถุเล็กๆ ที่เอาไว้จิ้มเนี่ยสามารถกดปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธด้านหลังเครื่องค้างไว้ 10-12 วินาที ก็จะมีไฟสีฟ้าอ่อนกระพริบเร็วๆ เป็นการรีเซ็ตเพื่อกลับค่าโรงงานนะครับ อีกจุดที่ต้องย้ำก็คือ T8 II ไม่สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับ และการเล่นเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์เนี่ยก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมผ่านพอร์ต USB-A แต่ต้อง format ให้เป็น FAT32 ก่อนนะครับ ใครเป็น NTFS เนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้นะ การใช้งานปุ่มควบคุมฟังก์ชัน T8 II ในส่วนการควบคุมการเล่นเพลงนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลง กดปุ่ม Play Pause 1 ครั้ง เล่นเพลงถัดไปกดปุ่ม Volume บวกค้างไว้ 1.5 วินาที เล่นเพลงก่อนหน้า กด Volume ลบค้าง 1.5 วินาที เพิ่มเสียง กดปุ่ม Volume บวก 1 ครั้งเพื่อเพิ่มเสียง ลดเสียง กดปุ่ม Volume ลบ 1 ครั้งเพื่อลดเสียง แต่ละแอปเนี่ยอาจจะไม่สามารถควบคุมการเล่นเพลงได้ทุกฟังก์ชันนะครับ อาทิเช่น JOOX และ YouTube ส่งท้ายกันด้วยแนวเสียงสักหน่อยนะครับ แต่ก่อนจะไปบรรยายแนวเสียงเนี่ย เราลองมาฟังเสียงจริงของทั้งคู่กันนะครับ
อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป อยู่ท่ามกลางคนที่มีอยู่เป็นล้าน แต่ทำให้หัวใจฉันมันกลับอ้างว้าง เหมือนว่ารอบตัวที่มันวุ่นวายกำลังค่อยๆหายไป
แค่รักเขาเสียเวลา ทั้งๆที่เธอไม่เห็นค่าไม่ใส่ใจไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันแค่นั้นก็พอ วันนี้เข้าใจสิ่งเหล่านั้น เขาให้กันโดยที่ไม่ต้องขอ แค่รักเขาเสียเวลา ทั้งๆที่เธอไม่เห็นค่าไม่ใส่ใจไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันแค่นั้นก็พอ วันนี้เข้าใจสิ่งเหล่านั้น เขาให้กันโดยที่ไม่ต้องขอ
เสียงเบสของเขาเนี่ยยังเป็น character เดิมของเขาเลยนะครับ ก็คือมีความหนาใหญ่ แรงกระแทกมีมากพอสมควร ฟังแล้วสะใจมากๆเลย สมคำร่ำลือนะครับกับลำโพงเน้นเบสจริงๆ ตัว T8 II ก็ยังคงรักษาคุณภาพเสียงเบสได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ เสียงกลางถ้าเทียบกับรุ่น T8 แล้ว T8 II จะมีความชัดสดใสกว่า T8 พอสมควร เสียงร้องเสียงดนตรีที่เป็นเสียงกลางเนี่ยก็จะได้มิติที่ลึกกว่าตัว T8 ตัวแรกประมาณหนึ่งเลย เสียงแหลมของ T8 II ก็ถูกเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเหมือนกัน ทำให้การแยกรายละเอียดเครื่องทองเหลืองพวกเสียงฉาบแฉ hi-hat ของกลองเนี่ยทำได้ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ปลายเสียงของนักร้อง หรือที่เขาเรียกกันว่าเสียงซิปซิปเนี่ยก็จะออกมาแบบชัดเจน โดยรวมแล้วเสียงแหลมก็ดีขึ้นมาพอสมควรเลย เรื่องเวทีมิติเสียงเนี่ยพอเสียงกลางและเสียงแหลมของเขาดีขึ้น ก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวมิติเสียงมีการแยกความลึกตื้นได้อย่างชัดเจน ผมรู้สึกว่าเสียงของนักร้องเนี่ยจะออกมาอยู่ด้านหน้ามากขึ้น จากเดิมที่อาจจะอยู่ระดับเดียวกับตัวเสียงเบส และเสียงแหลมที่ทอดได้ไกลกว่าเดิม ก็ทำให้รายละเอียดของเสียงเพลงเนี่ยดีขึ้น ทำให้ฟังดูกว้างขึ้นอีกด้วยครับ เรื่องเสียงของเขาเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาได้ดีจริงๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ต่อ Stereo Mode นะ และแน่นอนนะครับว่าวัตต์ที่เพิ่มขึ้นจาก 30 วัตต์กลายเป็น 40 วัตต์เนี่ยก็ทำให้มีความดังเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยนะ ผมลองทดสอบเปิดเพลงเบสหนักๆที่ความดัง 100%เนี่ย ก็ยังไม่มีอาการแตกพร่าอะไรออกมาให้เห็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงพอกออกมาจากลำโพงนะ ส่วนใครที่เจอเสียงพอกออกมาจากรูด้านหลังลำโพงเนี่ยอาจจะลองจัดวางลำโพงในมุมอื่นๆของห้องดูนะครับ ก็ถือเป็นลำโพงบลูทูธที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ขนาดกำลังดี สีสวย เชื่อมต่อสเตอริโอได้ เบสหนักเกินขนาดตัวด้วย bass reflex ของเขานะครับ จะพกพาไปไหนก็สะดวก จะฟังในห้องหรือว่าเอาออกไปฟังกลางแจ้งก็เอาอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเจาะลึก W-King T8 II ในวันนี้ หวังว่าจะไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆได้ทั้งหมดนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ W-King T8 รุ่นแรกเนี่ยคือลำโพงสำหรับ Bass Head ตัวจริงที่เน้นเบสหนักสะใจเป็นหลัก W-King T8 II คือลำโพงสำหรับคนที่ยังรักในเบสแบบ W-King อยู่ แต่ต้องการความคมชัด รายละเอียดและมิติของเสียงที่สมดุลรอบด้านมากขึ้น ในราคา 3,390 บาท รับประกันศูนย์ไทย 1 ปีเนี่ย ถือเป็นลำโพงที่คุ้มค่า แล้วก็พัฒนาขึ้นมาอย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ ถ้าถามผมนะครับ บอกเลยว่าลาย Speed Art ตัวเนี้ยสวยจบจริง ๆ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ชอบรุ่นไหนมากกว่า ส่วนใครที่กำลังเล็งอยู่เนี่ย ผมแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเรียบร้อยนะครับ รับรองว่าซื้อไปแล้วเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง eGadget Thailand เพื่อที่จะไม่พลาด gadget ดีๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ